เลขมงคลอ่ามีเลขมงคลของตัวเราไหมเป็นเลขอะไร สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับนี่การดูดวงประจำวันเกิดของคนเกิดพุธกลางวันในเดือนกันยายนครับเอาละครับเรามาดูกันว่าการเงินและการงานนะสำหรับคนเกิดพุธกลางวันเป็นอย่างไรดูซิ อ่ะพื้นดวงของ อ่าคนเกิดพุธกลางวันนะดูซิว่าการเงินช่วงนี้นะเป็นอย่างไรดูซิพื้นดวงไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่ามันมีเรื่องรายจ่ายเหมือนกันนะมันมีเรื่องหลายๆอย่างที่ต้องจัดการให้เรียบร้อยไพ่ขึ้นเป็นพระแม่อุมานั่นหมายถึงเรื่องของการจัดการทุกอย่างให้สำเร็จเสร็จสิ้นไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามในเรื่องของการเงินนะให้มันลุล่วงไปได้ด้วยดีนะแต่ว่ามันก็ต้องใช้อาศัยการวางแผนการคิดวิเคราะห์จะทำอะไรแบบไหนให้มันดียิ่งขึ้นจะทำอะไรแบบไหนให้มันไม่เกิดผลเสียนะในเรื่องของหนี้สินในเรื่องของรายจ่ายต่างๆที่มันจะต้องจัดการเรียบร้อยจากเรื่องเก่าเดิมๆให้มันถูก ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอ่ะดูซิว่าการงานเป็นอย่างไรปั๊บ สำหรับการงานไพ่ขึ้นในเรื่องของ การจัดการปัญหาต่างๆที่เข้ามาในเรื่องของการงานการวางแผนให้มันเป็นระบบระเบียบเพิ่มขึ้นไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณหน้าเทพเนี่ยหมายถึงเรื่องของการจัดการอย่างเป็น สิ่งที่เราต้องใช้ความจริงจังนะใช้ความกระตือรือร้นหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยให้มัน สำเร็จไปเรียบร้อยนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันต้องระวังเรื่องของปัญหาต่างๆที่เรามีโอกาสที่เผลอเลอนะหรือทำให้เกิดปัญหาที่เพิ่มขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของการงานนะดังนั้นแล้วเนี่ยในห่วงช่วงนี้ต้องมีการจัดการให้เรียบร้อยเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาที่มากขึ้นกว่าเดิมอ่ะเรามาดูดีกว่าว่าสำหรับการเงินนะอดีตเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการเงินปั๊บ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการจดนะบันทึกไพ่ขึ้นเป็นพยาพิเภกหมายถึงการ คาดการณ์นะในเรื่องของการเงินของตัวเราในการจัดการบริหารต่างๆเพราะไพ่ขึ้นตั้งแต่พื้นดวงเราว่าเออมันมีการจัดการในในตอนนี้นะและเราต้องจัดการการต่อไปและต้องใช้ความระวังดังนั้นแล้วเนี่ยการจดบันทึกในอดีตของเราจะช่วยได้เยอะเลยนะดังนั้นแล้วเนี่ยในห่วงช่วงนี้ดูซิเป็นอย่างไรปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณนะหมายถึงเรื่องของการคุมนะคุมการเงินให้เรียบร้อยการจากการจดบันทึกจากการจัดการให้มันเกิดผลดีกับตัวเราในเรื่องของการเงินไม่ให้เกิดปัญหาที่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะดูซิว่าอนาคตล่ะอนาคตเนี่ยมันเป็นการจัดการสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของหนี้สินต่างๆให้มันเรียบร้อยไพ่ขึ้นเป็นหายนะหมายถึงเรื่องของอ่าการจัดการแล้วเนี่ยต้องจัดการให้ให้มันถูกต้องก็แล้วกันแล้วก็การบริหารของตัวเราการใช้จ่ายของตัวเราอย่าเพิ่งไปใช้จ่ายเกินตัวเกินไปนะมันทำให้มันเกิดเริ่มเริ่มเกิดในเรื่องของหนี้สินเพิ่มเติมอันเนี้ยก็ต้องระวังอ่ะดูซิว่าเราจัดการไปได้ไหมในเรื่องของการเงินนะดูซิว่าทำอย่างไรได้บ้างไพ่ขึ้นเป็นพระอินทร์ไพ่ขึ้นเป็นการจัดการแล้วก็ การอดทนรอในเรื่องของรายจ่ายที่เออมีความอยากได้อยากมีอยากเป็นของตัวเราบ้างในบางเรื่องมันก็มันก็ต้องใช้นะเวลาที่จะให้มันเป็นการเงินอยู่ตัวแล้วก็สามารถขยับเขยื้อนหรือว่าใช้จ่ายตามใจได้ในอนาคตนั่นเองอ่ะดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่ขึ้นว่าในช่วงนี้มันเป็นการหาทางออกในเรื่องของหนี้สินในเรื่องของเงินต่างๆที่มันยังคงค้างคาอยู่นะการที่เราจัดการให้มันเรียบร้อยเนี่ยมันก็เป็นนิมิตหมายหรือเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วไม่ต้องไปเครียดหรือไปอะไรเป็นการจัดการให้เราเกิดความโล่งโปร่งสบายเพิ่มขึ้นนั่นเองนะแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีเหตุและผลของตัวมันแต่ว่าอย่าไปใช้อะไรที่มันเกินตัวจนเกินไปเท่านั้นเองดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเงินนะคนเกิดพุธกลางวันเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือต้องค่อยๆหาทางออกในเรื่องปัญหาต่างๆแล้วก็ค่อยๆจัดการไปจะได้ไม่เกิดปัญหาในเรื่องของการเงินในอนาคตนั่นเองเป็นพลังใจให้นะครับ เรามาต่อกันที่ในเรื่องของ การงานกันบ้างนะสำหรับการงานคนที่ไม่มีงานเป็นอย่างไรบ้างปั๊บ สำหรับคนที่ ไม่มีงานในช่วงนี้นะไพ่ขึ้นในเรื่องของการกระตือรือร้นนะโอกาสเรื่องการงานเริ่มมีเข้ามาแล้วนะไพ่ขึ้นในเรื่องความเร่งรีบการผลักดันตัวเองให้เกิดผลสำเร็จเพิ่มขึ้นนะไพ่ขึ้นชื่อเสียงโด่งดังแต่ต้องใช้ความเพียรพยายามมากนิดหนึ่งเพื่อจะเกิดความสำเร็จเพิ่มขึ้นนะไพ่ขึ้นท้าวเวสสุวรรณหน้าเทศตั้งแต่เรื่องของอ่าเป็นพื้นดวงของเราเนี่ยมันเป็นการที่เราใช้การกระทำของเราใช้ความรู้ความสามารถของเราทั้งหมดที่มีแล้วก็ให้เกิดผลสำเร็จกับตัวเราในช่วงนี้ได้นะแล้วเนี่ยการที่เราใช้ความเพียรพยายามใช้ความอดทนอดกลั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเริ่มบังเกิดผลเห็นผลแล้วนะอันดูซิว่ามีสิ่งที่ต้องเพิ่มเติมและต้องจัดการไหมนะดูซิไพ่ขึ้นในเรื่องของใจของตัวเราต้องเป็นหลักสำคัญที่ต้องเพิ่มเติมนะในเรื่องของการโอเคเราต้องเพิ่มพลังใจของตัวเราให้มากๆในการที่ไม่ไปฉุดรั้งตัวเองความขี้เกียจความเกียจคร้านความกลัวนะความผิดหวังหลายสิ่งหลายอย่างเป็นเพียงความคิดของตัวเราที่เราต้องผลักดันตัวเองและต่อสู้ต่อไปนะโอกาสมันเริ่มมีเข้ามาแต่อย่าหมดหนหมดกำลังใจตัวเองหรือตัดรอนด้วยจิตด้วยใจของตัวเราจนเกินไปดูตามหลักตามความเป็นจริงและสู้ต่อไปนะครับอ่ะดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้างปั๊บ ไพ่เตือนอะไรบ้างปั๊บไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าการใช้จิตใช้ใจของตัวเรานี่แหละในการจัดการจัดสรรทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเรียบร้อยนะ เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเพียงสองมุมสองด้านความคิดของเรามันไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ถูกเสมอไปบางอย่างมันก็อยู่ที่ใจตัวเราต้องสร้างแรงผลักดันแรงบันดาลใจนะสร้าง มุมมองดีๆนะมุมมองบวกๆเข้าไว้บ้างเพื่อที่จะ ผ่านพ้นเรื่องต่างๆไปให้ได้ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้เพียงแค่เรายังทำไม่ได้หรือยังไม่ได้ทำเท่านั้นเองนะดังนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ใจจะสำเร็จก็ได้ที่ใจของตัวเราดังนั้นเปอร์เซ็นต์สำหรับคนที่ไม่มีงานอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอกาสเริ่มมีเข้ามาแต่ว่าระวังนิดนึงระวังเรื่องของใจดังนั้นมันทำให้ในเรื่องของใจของตัวเราเนี่ย มันลดน้อยลงเปอร์เซ็นต์ก็ลดน้อยลงได้โดยเช่นกันเป็นพลังใจให้นะครับ เรามาต่อกันที่สำหรับคนที่มีงานนะคนที่มีงานในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างปั๊บไพ่ขึ้นเป็นไกรทองไพ่ขึ้นเป็นการลองนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่าใจอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่มันมีเรื่องปัญหาในเรื่องของการ การกระทำของตัวเราและมันเกิดผลเสียหายหายเหมือนกันนะแล้วการตัดสินใจการใช้สติในการจัดการปัญหาของตัวเราเนี่ย ต้องมีการคิดวิเคราะห์อย่างรอบคอบเหมือนกันอะไรที่เราไม่รู้อะไรที่เราทำไม่ได้เนี่ย จำเป็นจะต้องอ่าในการใช้ความคิดใช้ความวิเคราะห์นะอะไรที่ไม่รู้ก็ต้องบางอย่างก็ต้องถามผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้อาวุโสในเรื่องของการงานที่เรากำลังรับผิดชอบให้เขาช่วยแนะแนวทางให้มันไปถูกต้องยิ่งขึ้นจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดเพิ่มเติมอ่ะดูซิว่า อ่ะเราควรแก้ไขอย่างไรได้บ้างไพ่ขึ้นในเรื่องของบริวารช่วยเหลือจริงๆแล้วงานเนี้ยปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะเกิดจากเราแต่ก็ยังมีคนมาช่วยเหลืออุปถัมภ์ให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไม่ต้องกังวลนะไม่ต้องกลัวอะไรขนาดนั้นในเรื่องของอ่าการงานของเราที่มีไม่มีอะไรที่มันแย่ซะทั้งหมดแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องจัดการให้เรียบร้อยแล้วก็ถูกจัดสรรให้ดีไม่ต้องไปกังวลกลัวอะไรขนาดนั้นบางอย่างมันก็เป็นสิ่งที่เราทำได้แล้วก็พัฒนาต่อให้มันเกิดผลดีกับตัวเรานะครับดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้างไพ่ขึ้นว่าเมื่อมันเกิดความกลัวเกิดความกังวลและอ่ามันเกิดความไม่มั่นใจจากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยไพ่ก็ว่าเราอยู่กับตัวเองนิดนึงนะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะค่อยๆถูกจัดการไปทิศทางที่ดีไม่ต้องไปกังวลกลัวอะไรขนาดนั้นไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะมีแต่สิ่งที่เราเออมันไม่ได้ทำมันไม่ได้จัดการมันมีนู่นนี่นั่นมีข้ออ้างสารพัดสารเพนะเมื่อเราพักจิตพักใจเนี่ยและมีกำลังใจพร้อมมันก็สามารถจะผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์สำหรับคนที่มีงานแล้วเนี่ยนะสำหรับคนที่มีงานเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือมันยังผ่านพ้นและไปทิศทางที่ได้แต่จากการกระทำของตัวเราแต่มันยังเกิดปัญหาจากใจของเราค่อนข้างหนักเหมือนกันต้องใช้อาศัยการพักจิตพักใจตัวเองมากๆจะได้ไม่เกิดปัญหากับในเรื่องของงานเพิ่มเติมในอนาคตและจัดการปัญหาต่างๆให้เรียบร้อยก็แล้วกันเป็นพลังใจให้นะครับ เรามาดูกันต่อนะในเรื่องของโชคลาภอ่ะในช่วงนี้โชคลาภของเราเนี่ยมีไหมเป็นอย่างไรบ้างนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโชคลาภคนเกิดพุธกลางวันดูซิโชคลาภมีไหมปั๊บไพ่ขึ้นเป็นพระศิวะไพ่ขึ้นไปต่อเงินต่อทองนะมีโอกาสเรื่องโชคลาภเหมือนกันไพ่ขึ้นว่าต้องมีในเรื่องของการเพิ่มนะในเรื่องของพลังบุญของตัวเราเยอะๆเข้าไว้เพื่อจะเป็นเกราะป้องกันไม่ให้โชคลาภเหล่านี้มันหลุดลอยหายไปนะไพ่ขึ้นเป็นการปฏิบัติบูชาการสวดมนต์กันให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนาไพ่คือเป็นต่อเงินต่อทองแม้ว่าเรื่องเงินเรื่องทองจะเริ่มไหลเวียนเข้ามาเริ่มเปิดนะเดินดวงเรื่องโชคลาภเริ่มเปิดขึ้นมาเหมือนกันอ่ะดูซิว่า สิ่งไหนที่ทำให้เกิดโชคเกิดลาภของเรามากยิ่งขึ้นนะไพ่จะบอกอะไรบ้างไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าการปฏิบัติบูชานะถ้าเรานับถือบูชาองค์เทพองค์ไหนก็ตามนะไม่ว่าจะนับถือบูชาก็มีการขอพรนะแล้วก็ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันแล้วก็หากคนที่เอ้ยเราไม่ได้นับถือบูชาองค์เทพองค์ไหนเลยก็เป็นการสวดมนต์บูชาให้กับเทพเทวาที่ปกปักรักษาและให้กับเจ้ากรรมนายเวรเพื่อจะไม่ให้มีการขัดลาภนะขัดดวงขัดเงินขัดทองของตัวเรานะเรื่องโชคลาภก็จะเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอ่ะเรามาดูดีกว่าว่าในเรื่องโชคลาภเรามีเลขมงคลฮะมีเลขมงคลของตัวเราไหมเป็นเลขอะไรดูซิปั๊บ เห็นไหมไพ่ขึ้นเป็นเทพเทวาออกมาเลยนะดังนั้นแล้วเนี่ยเทพเทวาจึงให้เลขของตัวเรามาเป็นเลขมงคลในช่วงเดือนกันยายนนี้คือเลขสี่เลขห้าแล้วก็เลขสามสำหรับคนเกิดพุธกลางวันนะเป็นสิ่งที่เราจะต้องใช้จิตวิญญาณไพ่ขึ้นว่าจิตวิญญาณจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องไปขอพรและผูกเลขผูกดวงผูกจิตผูกใจของตัวเรานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเราจะได้รับผลในเรื่องของบุญบารมีในเรื่องของเงินทองเงินตราในเรื่องของโชคลาภของตัวเราในช่วงนี้ดังนั้นเปอร์เซ็นต์สำหรับโชคลาภคนเกิดพุธกลางวันอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอกาสเรื่องโชคลาภมีมากับเทพเทวานั่นเองเป็นพลังใจให้นะครับ